นะคือจริงจังมากคือตั้งใจอยากทำออกมันให้อยากทำออกมาให้มันดีที่สุด มันใช้ระยะเวลาแค่วันสองวันไม่ได้คือมันตีไปเกือบ2 เดือนอะกว่าจะได้แบบตัวนั้นออกมา รอดู รอดูเลยโอ้ยปวดหัวพูดแล้วก็ปวดหัว <laughs> ผมใช่ไหมผมไม่เคยออกจาก safe zone ตัวเองแบบนี้นะไม่เคยคิดว่าจะกล้าทำอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่า เฮ้ยถ้ามันไม่กล้าเราก็ไม่โต ถูกไหมครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครีม สวัสดีครับพี่ใบเตยขอบคุณมากครับ คือถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่โตอ่ะผมไปดูมาเยอะมากคือสาหร่ายเถ้าแก่น้อยอะไรเงี้ยเขาก็ลองผิดลองถูกมาเยอะเราเพิ่งอายุเท่านี้ถ้าเราเก็บเงินไว้แล้วเราไม่ทำอะไรเลยยังไงเงินมันก็ต้องหมดถูกไหม ถ้าเรามาลงทุน <laughs> ยาดมเหรอไม่ใช่ครับเดี๋ยวรอดูแต่วางแผนไว้ดีมากแบบวางไว้หมดเลยตั้งแต่ ค่าชื่อแบรนด์ชื่ออะไรอย่างเงี้ยแบบละเอียดมากจริงๆ อย่ากลัวถึงจะน่ากลัวจริงใจฟอร์ดอะเป็นคนที่แบบกลัวมากเลยไม่ค่อย กล้าออกจาก safe zone ตัวเองเลย แต่รอหน่อยนะครับประมาณเดือนนึงจะทำออกมาให้ดีที่สุดเลยฝากพี่ๆอุดหนุนด้วยนะครับ ฝากพี่ๆทุกคนอุดหนุนด้วยนะครับ แล้วก็ต้องเก็บอันนี้ไว้อันนี้คือดีเลยทำแบบดีเลยแหละ ไม่บอกครับยังไม่บอก ยังไม่บอกยังไม่บอก ช่องอะไรนะครับช่องอย่าปลิวบ่อยเวลาขายช่องอย่าปลิวบ่อยเวลาขายเนี่ยครับเดี๋ยวจะให้พี่ปัดทำให้อยู่ครับว่าเวลาทำ TikTok อ่ะมันต้องปักยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวให้พี่ปัดทำให้เลยเพราะว่าจะขึ้นไปจันทบุรีไปหาพี่แพรรี่อยู่แล้วแล้วก็ไหนๆก็ไปจริงๆแบบโทรหาพี่ปัดก็ได้นะแต่อยากไปแบบรู้ด้วยตัวเองเลยอ่ะแบบ นี่ทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆทำเป็นกำลังใจให้ค่ะ อยากให้มันได้มาเร็วๆเลยเนี่ยอยากขายแล้วเนี่ย รู้สึกตื่นมาแล้วแบบโอ้ อยากขายของ เฮ้ยขอบคุณครับแม่จ้อโอ้ยแม่จ้อจ็อกกี้เลย เก่งมากแม่จ้อน่ารักมากเลยนะครับ
ฉันไม่รู้กันแน่นอน
มาจากไหน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขยันมาก
ไลฟ์สดเหรอ
กูเป็นคนเติมน้ำมัน แล้วก็จะหมด ลงทุนคนเดียวครับผมใช่ น้องฟอร์ดได้ไปสอบครูผู้ช่วยไม่ได้ไปเลยครับไม่ได้ไปเลย
กินส้มมา
เอาเลย เราต้องทำได้ใช่ คิดดีแล้วรีบลุยเลยครับสำเร็จแน่นอนสาธุเฮ้ยแม่จ้อน่ารักแท้ <laughs> ไม่ต้องมาส่งจีบหรอกมีแฟนแล้ว <laughs> ส่งมาจีบส่งมาอะไรไม่ได้หรอกไม่ติดหรอก มีแฟนแล้ว <laughs> จีบไม่ติดหรอกแม่จ้อ <laughs> พูดเล่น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 ครับพูดเล่น ช่างกล้า <laughs> ช่างกล้าขอหยอกเล่นหยอกเล่น ลูกพี่จบครูมาก็ไม่สอบครูครับค้าขายแล้วดีไหมครับ เจอพี่แพรรี่เมื่อไหร่คะเดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวรอชมเลยนะ ช่วงนี้เขาก็ป่วยเนาะเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนไม่ต้องห่วงครับ มานานยังคะเพิ่งมาครับ พูดจริงๆนี้พูดจริงๆนี้คืออย่างนี่ พูดจริงๆนี้คืออะไรครับพี่ต๋อย ไปหาลุงแพรตอนไหนจ๊ะ <laughs> จะฟ้องพี่แพรรี่จะฟ้องพี่แพรรี่โดนแน่พี่จ้อโดนแน่เลยครับพี่จ้อ <laughs> เดี๋ยวไปหาสิ้นเดือนนี่แหละครับเดี๋ยวจะไปสิ้นเดือน หรือไม่ก็รอให้สินค้าออกมาก่อนพอดีเลย ได้ไป
อยู่รองเท้าแล้วแบบรองเท้าวิ่งด้วย แล้วคอนเทนต์มันแบบโคตรได้อะ
ถามได้นะครับทุกคนถามได้ ชื่อแบรนด์ว่า <laughs> อุ้ยทำไมรู้อ่ะ ทำไมรู้อ่ะ เก่งอ่ะ พี่นัตตี้เก่งอ่ะทำไมรู้อ่ะ <laughs> คนป่วยอย่าลืมถามไถ่เป็นกำลังใจเป็นเรื่องที่ดีอย่าลืมเติมกำลังใจให้นะครับอ๋อเรียบร้อยแล้วครับอย่า ผมรู้อยู่แล้ว <laughs> สวัสดีจ้าสุดหล่อ ขอให้น้องค้าขายร่ำรวยครับสาธุ เฟื่อง สวัสดีครับพี่เดือน รอเลยนะฮะ ถ้าได้ตะกร้ามานี่คุ้มเลยอ่ะคุ้มมาก <coughs> ของกินใช่ไหมลูก ของกินใช่ไหมลูกไม่บอกครับไม่บอก เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู รออุดหนุนค่ะเฮ้ยรู้ด้วย คือมันจำง่ายอ่ะทุกคนใช่ไหมล่ะทุกคนก็จำไปแล้วอะว่าแบบนามสกุลผมชื่ออะไรอะไรเงี้ยเลยตั้ง ชื่อไปเลยว่าหล่อแท้เดี๋ยวรอติดตามเลยครับ ทำไมเก่งอ่ะทำไมรู้อ่ะเดาทางถูกด้วย แม่เคยพักจิระนครอ๋อไม่ได้อยู่จิระแล้วครับผมมาอยู่ บ้านสวนกลางเมืองแล้ว ชื่อแบรนด์ก็เท่แล้ว อย่าเพิ่งเอาไปลงนะทุกคนเดี๋ยวรอให้มันออกมาก่อน ให้มันออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยแบบค่อยเอาไปลงอะไรช่วยกัน นัตตี้อู้พี่นัตตี้เก่งเนาะ เห็นน้องโพสบ้านฟ้าเดาเอา เก่ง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 สุดยอด ไม่ครีมไม่ครีมไม่ครีมครับ เอ้ย FC คุณเต้าหยองแล้วครับ FC คุณเต้าหยองแล้วครับ ไม่ครีมครับไม่ครีม
เว้ยได้ละ
ไลฟ์สดอุ้ยกินด้วยว่ะ thank you อืมอร่อยดี หวาน
อืม อร่อย
หวานเลย
หวานเจี๊ยบออกเปรี้ยวหวาน
อืม ของกินจะขายดี รอดูครับ รอดูรอดู FC ครับเต้าฟอร์ด ขอบคุณครับ จริงๆแล้ว คือเป็นอย่างนี้ฟอร์ดจะเล่าให้ฟังอยากรู้ไหมอยากรู้กดหนึ่งมา <laughs> อยากรู้กดหนึ่งมา คือจริงๆ จริงๆแล้วฟอร์ดจะเปิดค่ายหมอลำชื่อว่าค่ายหล่อแท้ <laughs> ฟอร์ดจะเปิดค่ายหมอลำชื่อว่าค่ายหล่อแท้ครับ เออนั่นแหละ ถูก ไม่ว่าเป็นสบู่ ไม่ใช่ครับรอดู ตามไปทำงานครับ รวยๆครับลูกชายได้เลยครับขอแค่ทุกคนอุดหนุนคนละ2กล่อง2กล่อง ของแพ็ค มีเรื่องปวดฟันจ้า <laughs> อืม รอเลยครับรอเลย ไปละทุกคน มาแค่นี้พอวันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวจะไป คิดงานเพิ่มละ จะทำออกมาให้ดีๆเลย เจอกัน บ๊ายบาย